สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้กิ๊ฟก็จะพาทุกคนมาเก็บแหนแดงเนาะจ้ะเก็บแหนแดงไปให้ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ ไก่ไข่ที่เราเลี้ยงไว้เนาะจ้ะนี่พ่อบ้านเพิ่นก็ซื้อแหนแดงมา แล้วก็ เอามาเพาะพันธุ์ เราก็เก็บให้มื้อละนิดมื้อละหน่อยแล้วก็เพาะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะนี่ พ่อบ้านเพิ่นก็จะมาผสมกับ อาหารไก่ประมาณนี้เลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ ผู้ผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะว่า ไอ้เอาแหนแดงมาคลุก กับอาหารไก่ไก่กินแล้วก็จะไข่ดี อารมณ์ดีเนาะจ้ะเฮามือใหม่เฮาก็ต้อง ศึกษา ศึกษาไปนำเพิ่น ศึกษาแล้วเฮาก็ต้องเรียนรู้ของเฮาไปนำ นี่ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องพยายามศึกษาหาความรู้จากคนที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อน ส่วนน้ำแดงแดงก็เป็นวิตามินเนาะจ้ะวิตามินเฮาก็ต้องให้เสริมไปนำ ตอนนี้ไข่อยู่ประมาณสิบกว่าฟอง ไก่ในคอกนี้ก็มียี่สิบตัวเนาะจ้ะก็เริ่มทยอยไข่กันแล้ว นี่ ไก่ก็เริ่มทยอยไข่กันแล้ว เฮาก็เก็บทุกวันความสุขเล็กๆของเฮาเนาะจ้ะ นี่ กินเยอะๆนะคะ เพิ่นก็สิได้ตอดน่ะนะทุกคนเพิ่นก็สิได้ตอดได้กินเพิ่นก็สิมีความสุขเขาว่า ตอนกลางคืนเฮาก็จะเปิดไฟให้เพิ่น กะว่าดึกแน่เฮาก็จั่งถอดไฟออก
แต่ที่แรกสามแล้วกลับมาตัวที่มันไข่อะ